โอ้โห ว่าจะขอจกหลังไม่ได้ ตอนนี้เป็นห้องที่แบบน่ากลัวมากนะห้องเนี้ย โอเคคนนั้นโดดมาข้างล่าง โอเค ผมจะดักหน้าปากซอย เต้ <laughs> ด่านฮอว์กินกลับมาแล้ว พร้อมกับ DLC ของซีรีส์ Stranger Things ของ Netflix ที่กลับมาขายอีกครั้ง โอ้โห คิดถึงชิบหาย ด้วยด่านฮอว์กินเนี่ย ก็เป็นสุดยอดของด่านที่ jump scare ได้โหดมากๆเพราะว่ากำแพงมันเยอะ แล้วก็แถมห้องส่วนใหญ่ก็เป็นแจ็คมาก โอเค ฉะนั้นคลิปนี้ผมจะมาเล่นเมเยอร์ขั้นหนึ่งกับ The Wraith สายกระดิ่งเงียบเนาะ โอเค มาดูกันว่าผมจะได้ scare เซอร์แบบมากโขแค่ไหน ก็โมมาละอยู่ที่เกมกันดีกว่าป่ะ Let's go dude
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ 2,000 บาท ใช้โค้ดพี่ยีนรับส่วนลด 100 บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง v e r i s i .com นะครับ จุ๊บๆ
มันเนิ่นนานเหลือเกิน จะกินนานยังเลยด่านนี้ โอ้โห วันวานยังหวานอยู่ครับผม เอ๊ไม่เจอใครเลย ไม่ใช่ว่าใส่บิดเบือนกันมาหมดนะเนี่ย ถามจริง น่าจะใส่บิดเบือนกันมานี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เจอละฮะ เจอคนละ เฮ้ยมาดิเพื่อน อยู่ในห้องป่ะน่ะ อ๋อ อยู่ในห้อง ได้ยินเสียงแล้วปะได้ยินเสียงไม่เยอะผมแล้วปะโอ้โห แล้วตอนนี้คือคนจุติร้อยเป็นขายมุมด้วย มองไปไหนผมอยู่ที่ เอ้ยเป็นขายมุมแล้ว โอเคสวย มาได้ตีคนแรกก็เปลี่ยนขายมุมอย่างนี้ก็ค่อนข้างสุดจัดอยู่ โอ้โห แล้วคือคนนี้ เขาพยายามฉีกมาในโซนที่แบบไม่มีเครื่องนะถือว่าเล่นเป็นมากๆกันแหละ หลอกกันดิ อยู่ที่เพื่อน โอเค เก็บขายมุมมา สักสองขั้น แค่นี้ก็สุดยอดกำไรแล้วตอนนี้ เห็นปะเห็นปะเห็นปะวันนี้ เอ้ยไม่เห็นก็บ้าแล้วตอนนี้ คือไม่รู้ว่าที่เหลืออยู่ไหนแล้วอะคือค่อนข้างที่จะแบบสู้ยากเอาเรื่องนะเนี่ย รอคนนี้รอบนึง นี่รอบนึงโอ้โห ลอกมาอีกทีนึง พับไหมปะพับเลยละกันใครก็วนกัน โอเคไหมก่อนนะมันเป็นรอบวนที่แบบโคตรโหดเฮ้ยทำไมคนนั้นหายเจ็บไวจังอะ คือหายเจ็บไวมากอ๋อนี่อยู่นี่โอเคก็ว่าทำไมแบบหายเจ็บไว ได้อยู่กับเพื่อนนี่เอง มาถ้าเกิดเราเล่นเซตนี้ก็พยายามตีปล่อยทุกครั้งที่มีโอกาสเนาะเพราะว่า ถ้าเกิดไล่สุดที่บอกเลยไม่มีทางทำได้อะเต้ เอาบทนี้มัน ลอกมารอบนึงเอ้ยพักเพื่อนก่อนด้วยอย่างสุดจัดโอเค ปล่อยได้ปล่อยเนาะ ฉีกปะไม่ได้ฉีกอยู่นี่โอ้โหแล้วตอนนี้คือเราเดินแบบยังช้าเอ้าอย่างนี้ อย่างนี้นี่เอาไงดีเพื่อน เฮ้ยเก็บขายงูโอเคสวยอย่างนี้ได้ละนี่ได้ล้มแล้วคนนี้ โอ้โหล้มก็บ้าละวันนี้พับให้โอ้โหไม้เสียถือว่าสุดยอดแล้ว โอเคปล่อยอะตอนนี้คือเซอร์ตอนนี้อยู่นี่3คนเลยนะ ก็แปลว่าเครื่องอาจจะเดินช้าหน่อยคือไม่ใช่ไม่เดินก็คือเดินช้าหน่อย แต่ทีนี้กำลังฮิวอยู่เหรอมานี่เก็บขายหน่อยสักแบบสัก2ขั้นโอเคสวย2ขั้นเรียบร้อย เอ้ยมันยังฮิวกันรัวๆเลยว่ะตอนแรกนี่ว่าผมจะทิ้งไปนะคือแบบพยายามฮิวเฉยเฮ้ยเฟิงหมินบล็อกเพื่อนบล็อกเพื่อนไอ้นะแนนซี่บล็อกเพื่อน โอเค ไปเพื่อนไปไหนก็ไปแนนซี่เขาแหละโอ้โหแล้วคือฮุกยังอยู่ตรงบันไดเหมือนเดิมค่อนข้างที่จะแบบคิดถึงวันวานมากๆเอ๊ว่าแต่แนนซี่คนนั้น ไปไหนเอ่ยออกมานี่ มาผมจะเก็บขายมุมกับคนนี้ให้ได้เอาเพื่อนเอาว่ะสุดจัดอีกแล้วตอนแรกว่าจะเก็บไม่กูไม่เก็บละแขวนก่อน โอเคผมว่าคนต่อไปที่ผมจะเปลี่ยนขายมุมได้ก็น่าจะเป็นใครนะ เป็นเฟอร์มินคนนี้ถ้าเกิดผมได้ตีแค่รอบเดียวอะ เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนเป็นคนนี้เฉยโอเคก็เก็บขายมุมก่อน นี่ไงคนนั้นเป็นแผนกปั่นไฟ ถือว่าเป็นการเดินเกมที่แบบสุดยอดอยู่เฮ้ยคนนี้ปะจำไม่ได้อะ จำเงาไม่ได้อ๋อนี่ไงเคสคนนี้ เก็บขามุมหน่อยเพื่อน ขอแบบขอสักปิ้งหน่อย โอเค โอเคขอสักปิ้งหนึ่งเอาว่ะคนนี้มันเดินแบบ โลกๆแล้วผมอยู่นี่เพื่อนไปไหน ขอสัก3ขั้นดีกว่าโอเค3ขั้นพอเนาะจะได้แบบเดินได้ไวหน่อยเรียบร้อยเดินได้ไวแล้วฮะเอ้ามันฮิวกันอ๋อฮิวอยู่นี่นี่ไงนี่ไง มันฮิวกันหรอหรือว่าไง เนี่ยอ๋อไม่ใช่ฮิวปันอยู่ อีจะได้จกหลังปะ ขอสักทีหนึ่งได้ปะเฮ้ยไปต่อละไอ้กดแต่ยากไปด้วยหมาที่ เฮ้เมเยอร์กับด่านฮอกกินก็ยังสนุกเหมือนเดิมคือแบบมันเป็นด่านที่ jump scare โหดมากๆอีกด่านหนึ่งเพราะว่ากำแพงมันเยอะมันแบบ มันไปที่ไหนก็ได้อะโอเคโซนนี้ไม่เหลือคนละ เฮ้ยนี่ตรงนี้มีคน นี่ กำลังแบบปั่นคู่โลกผมเอาเสียงหัวใจขู่ก่อนนะเฮ้ยคนนี้มันไม่สนเลยว่ะคนนี้ ไม่สนเลยตาเอ๋เอ้ย นายบังอาจช่วยเพื่อนอย่างนี้เลยเหรอ โอเคผมจะปล่อยก่อนนะแล้วก็นี่มาไล่คนนี้เนี่ยตาเอ๋ เอาในที่สุดนายก็แบบ รู้ตัวจนให้โอเคคนนี้มันเป็นไหนปั่นไฟอ่ะ โอเคก็ ฟาหลาไปก่อนทีนึง เรากลับมาเดินช้านะต้องหาเคสได้เจอจริงๆฟงหมินคนเนี้ยตายละผมอยากไล่เขาอยู่แต่ขอเก็บขายมุมก่อนนะไม่งั้นคือเราไล่ใครไม่ทันเลย เฮ้ยนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่กันอยู่นี่กันป้าน่ะ เฮ้ยเคสไปฮิวแล้วอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอเคขอ jump scare เฟิงหมินก่อนเฮ้ยดูเขาหลอนกันดิ ดูเขาหลอนกันแบบ เอาดิเพื่อนเอาดิเอ๋ เด้อยู่ดิเพื่อนโอเคคนนี้เป็นตายากแล้วผมจำได้อยู่ มาตอนนี้ไม่เหลือแล้วฮะมีคนใช้ไปแล้วเอ้ยไม่เหลือก็บ้าแล้วพับมา เอ้ยมีพับด้วย ทุดจัดอีกแล้วโอเคฉีกตามนั้น เห็นป่ะอย่างที่ผมบอกคือถ้าเกิดเราไม่ได้เก็บขายมุมนะคือเราจะไล่ใครไม่ทันเลยเพราะตัวละครนี่มันเดินช้าแบบตุ้มเตี้ยวมากอะเอ้า ดักหน้าปากซอยเฉยโอ้โหลุงนี้ดักไปก่อนโอเคไม่ไล่อะเก็บขายมุมอย่างเดียวนี่ไงผมจะเจอโอ้โห อยากขายเย็นชิปหาย ดีนะคนนี้เป็นสายเปย์ไม้ โอเค ทิ้งมาเคสอยู่ไหนอะอ๋อนี่เคสอยู่นี่ ตาเอ๋ เก็บขายมุมอะอย่างที่คุยกันสัก2ขั้นเนาะ เอ้าว่าจะเก็บสัก2ขั้นเจอคนนี้เฉย อันร้อยเจอละเฮ้ยมันยิงมันอยู่ หันไปเนี่ยคือเล่นเซตเนี่ยคือต้องให้คนตายไปคนก่อนสักคนหนึ่งโอ้ยอยู่กันจนได้ อะไรเจ้าหัวราคานั้นเฮ้ยมาวะเดี๋ยวลงล่าง คู่วะ ว่าจะลงล่างคู่แน่เลย ตาเอ๋ เอ้ยพอนะพอไล่พวกหมีนะเราจะเก็บสแต็กอันนี้อันสุดท้ายละ แล้วก็ไล่พวกหมีให้แบบจบๆกันไปมาเพื่อนจุกเด็กคนนี้มันไม่มีไม้แล้ว มาไปไหนโอ้โหมันฉีกยาวเลย2เครื่องนะ แย่หนักมากตอนนี้ เอาไงดีเพื่อนต้องไล่สุดอะคือไม่งั้นนี่ ไม่ไหวแน่ข้างหน้ามีจุกเด็ก เอา <laughs> มันไปได้อะตรงนี้อะเอาจริงๆนี้โดดได้นะแต่เขาไม่กล้าโดดเฉย เฮ้ยทำอะไรอะ โอ้ตกใจหมดมาแจกขายมุมอย่างนี้สุดยอดอยู่ อันนี้วิ่งตามเลยปะเนี่ย วิ่งตามเลยมันหลุดเหรอเพื่อนหรือเขามียกล้อ ปะเฮ้ยไม่หลุดตกใจหมด ขายมุมมาปิ้ง ขายมุมหน่อยโอเคสวย บนนี้มีคนปั่นอยู่ <laughs> ชิบหายแล้วจะปั่นได้ปะไม่น่าได้ ขอแบบขึ้นไปฟันหลังก่อนตึงๆสักทีได้ปะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือขอติดเล่นละเพราะว่า มันเหลือ3คนแล้วเอาจริง3คนประมาทไม่ได้นะถ้าเกิดมีคนปั่นอยู่สักคนหนึ่งอ่ะ คือเราจะแบบ เราจะแย่มากเลยนะ เอาเพื่อน โอ้โห ว่าจะขอจกหลังไม่ได้ตอนนี้เป็นห้องที่แบบน่ากลัวมากนะห้องเนี้ย โอเคคนนั้นโดดมาข้างล่าง โอเคผมจะดักหน้าปากซอยเต้ <laughs> ไอ้รูนี่เป็นรูหันซ้ายใช่ไหมโอเคคนนี้ คนนี้ก็เฟส2มาไปเดินตะเวนตามเครื่องใหม่เฮ้ยนี่ข้างหน้านี่มีคนนึงเนี่ยเคสเดนสัน มาต้องเก็บขายมุมก่อนอะ เอาไงดีเพื่อนเอาไงดีไปต้องละมั้งเต้ ไม่ต้องเก็บแล้ว <laughs> ไอ้สเต็ปแบบจากหน้าปากซอยที่คือยังแบบยังหากินได้แบบทั้งวันทั้งคืนอะ เรียบร้อยเฮ้ยคนที่เฟสแรกด้วย ผมว่าไงแนนซี่เขาก็ต้องขึ้นไปปั่นไฟเครื่องเดิมเขามันจะติดแล้ว ถ้าเกิดเขาขึ้นด้วยไม่วะลงห้องใต้ดินเหรอ ลงห้องใต้ดินเหรอลงไปทำอะไรตรงนั้น ลงใต้ดินเฉย ทำอะไรอะมาดิเตะ ผมจะรอเขาขึ้นมาจริงๆรอเขาขึ้นมาเลย มาดิเพื่อน คุยกล่องดิถ้าเกิดเขาได้กล่องพยาบาลนะคือเขาจะนั่งฮิวเลย ไม่ได้โอเคกลับมาดิ มาเพื่อน <laughs> สิ้นหวังชิบหายอะไรวะเนี่ย ตายเอ่ยอ้าวตายแล้วโอ้โหด่านฮอกกินก็ยังเป็นด่านได้แบบปั่นชิบหาย นี่ตรงนี้ตอนนี้มีคนปั่น โอเคผมจะเดินลัดมาทางนี้ ขอเพื่อนขอสักป้าบได้ปะ เต๋เอ้ยขอสักป้าบหนึ่ง โอเคได้ฟาดไปก่อนทีนึงเป็นขายมุมจนได้โอเคแล้วก็เก็บขายมุมสักแป้งหนึ่งสวย ตอนนี้มี2เครื่องแค่ติดนะมีเครื่องเนี้ยกับเครื่องข้างบนอ่ะ คือถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งแบบเครื่องในปั่นนี่เครื่องแย่เลยเนี่ยมี2คนก็คือประมาทไม่ได้นะ เต้ เก็บให้ผมหน่อยโอเคสักแบบ2ขั้น หมายว่าขอสัก3ขั้นได้ปะแล้วชีวิตเราจะผาสุกยิ่งขึ้น3ขั้นมาโอเคสวยเรียบร้อย มาที่เพื่อนเอาไง ผมอยู่เนี่ยเห็นปะเห็นแล้วปะเอ้ยเห็นแล้วเดี๋ยวกำลังนั่งย่อเลยเนี่ย ผมว่าคนนี้หล่อแล้วคนนี้ไม่น่าทำอะไรแล้วคิดว่าโอ้โหทางไปอันนี้คือมันแบบไม่ค่อยมีเลยตรงเนี้ยลองมาทางนี้ ลองมาอีกรอบนึงเรียบร้อยหลง โอเค เจอแล้วเจอเคสแล้ว ในสุดผมก็เจอ ดีอยู่ตรง <laughs> อยู่ทำไมตรงนี้ มันเป็นจุดปลอดภัยขนาดนั้นเลยอะเพื่อน ดูดิ ดูดิเขาไม่ทำอะไรแล้วอ่ะดูเขาหลอนดิมันคงถึงเวลาที่ผมต้องมาไล่คนนี้แล้ว แต่เพื่อน มาเอา อยู่ดีก็ปล่อยเฉย โอ้โหประตูมิตินี้ประตูมิตินี่คือแบบโอ้โหคิดถึงมากไม่เจอกันนาน เรียบร้อยแขวนมาเลยอะฮะเนี่ยว่าคนนี้จุติร้อยด้วยคือแบบ perk meta ทั้งชุดเลยโอเคแล้วก็จีผมสนุกมากอะ เบอร์รอบนี้เป็นเดเลดดูมั่งดิ คือตัวละครนี้เอาซูมตูเฉยตัวละครนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นด่านนี้แล้วแบบมันมากๆแต่เสียดายตรงที่ add-on เปิดกรอบแบบเมื่อก่อนมันเปิดกรอบ16 เมตรใช่ปะตอนนี้เหลือแค่8 เมตรเองคือมันก็ไม่ได้แบบ ไกลเหมือนเมื่อก่อนมากๆเลยทำไรเพื่อนทำไร <laughs> ไม่เข้าไว้ไม่เข้า กดตีไปก่อน หมายของจะตีปล่อยตีปล่อยไปก่อนนะ คือแบบน่าจะแบบ เล่นได้ดีกว่าเฮ้ยปันปะ เฮ้ยปันอยู่โอ้โหตรงนี้จกหลังไม่ให้ไปไม่ให้ไปโอ้โหนี่ไม้ด้วยเนี่ย ฟาดหน้าไปก่อน โอเคมาลุ้นกันว่าเฮ้ยวันนี้มันหิวเดี๋ยวมันหิววันนี้ทำอะไรตรงนี้ไงเฮ้ยไม่มีโอ้โหประตูไม่มีไปด้วยเนี่ยนี่ประตูอยู่นี่เอ๋เพื่อนขอฟาดหน้าสักทีได้ปะ ทีนึง ขอฟาดสักที <laughs> คือด่านเนี่ยมันเป็นด่านที่ตั้งแกแบบอย่างมันมากในสุดก็กลับมาแบบโอ้โหในรอบแบบนานมากอะคือหายเป็นแบบ ปี2 ปีแล้วมั้งคืออย่างคิดถึงชิบหายเลย คนนี้มันหิวคนนี้มันหิวเฮ้ยได้ไปเลยตรงนี้ เห็นปะเห็นปะไม่น่าเห็น คนนี้ไม่น่าเห็นน่าจะเป็น self-care ตาเอ๋เอ้ยมันหิวทันได้ยังไงก่อนโอ้โหทุกใจละรอบนี้รอบหนึ่งลอยหลงไป ทำไม ไม่ยอมรับด้วยโอเคเพื่อน เรียบร้อย โอเค คนนี้ก็เฟสแรก ผมแขวนมา2แขวนแล้วเนี่ยยังไม่ได้ใช้ป๊อปดีๆเลยอะ ปัดปะอ้าวนี่ปันอยู่สวัสดีเพื่อนขอจกหลังที่จริงใช่ปะ ขอจกหลังโอ้โหจะจกหลังไม่จกวะละตีธรรมดาแหละ ผมว่าแค่นี้จะหลอนแบบชิบหายพอตัวเหมือนกันที่จะให้อย่างนั้น มีคนขึ้นบนคนนึงโอเคเดี๋ยวแค่ตามนะนี่คนนี้ดีกว่านี่คนนี้มันรู้เรามาเหรออันนี้ไม่รู้นะ มันรู้ว่าเรามาเหรอ <laughs> ตอนนี้ก็ละไม้ไปก่อนเนาะอะไรเนี่ย ตามเสียงมาตามเสียงมาเอ้ยตามโอ้โหตามไม่ถูกตามถูกไปแหละแต่มันมีประตูโอเคผมจะตีๆปล่อยก่อนนะแล้วก็มาหา มันอยู่ไวมากอะ นี่ผมใส่หัวหมูมานะทำไมหาเจ็บกันไวชิบหายกล่องพยาบาลฮิวเหรอหรือว่าไง ฟาดหน้าไปก่อนทีนึง โอเคเหมือนเดิมว่าตีๆไปปล่อยนี่มาไล่คนนี้กันเนี่ยคนเนี้ย เอาหลงทางด่ามไปนานไงเพื่อนคือมันจะ ไม่เจอทางไปต่อมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร โอเคตอนนี้ก็ละลายไม้ไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็หาคนใหม่ ได้ปะเนี่ยเฮ้ยไม่เจออ๋ออยู่นี่นี่อยู่นี่ โอเคเป็นคนไม่เจ็บมานี่ผมจะแบบจำสเคไปก่อนทีนึงเต้ย <laughs> มาตอนนี้คือเซอร์4คนเจ็บหมดแล้วฮะตอนนี้บอกเลยว่าเซอร์แต่ละคนต้องแบบประสาทรอชิบหายแน่นอนเฮ้ยตรงนี้ฮิวเจอแล้วผมจะเจอแต่ละคน เฮ้ยมันโอ้โหฮิวหันได้ยังไงก่อน ยอดมากเฮ้ยเป็นใครอ่ะเฮ้ยมันติ๊กไฟเหรอติ๊กไฟจริงไหมล่ะ จริงจริงด้วย ปาดหน้าไปก่อน ผมว่าอย่างที่บอกเซอร์ตอนนี้คือแบบน่าจะหลอนแบบเข้าขั้นแล้วนะตอนนี้โอเคว่าไล่สุดมั่งดีกว่าไม่งั้นคือผมชิบหายแน่ พับไม้มาสวย ด่านนี้มันฉี่ยากนะเอาจริงเฮ้ยตอนหลังก็ไม้ เอ้ยเดี๋ยวมันพับจริงอยู่นะนึกว่าไม่พับ เฮ้ยมันได้ไปไหนดีอยู่นี่ โอเคผมจะทำเป็นไล่ก่อนแล้วผมก็จะ moonwalk มาทางนี้ หลงไฟ จนได้โอ้โหเกือบตีไม่โดน โอเคแขวนเสร็จก็ป๊อปเครื่องนี้ คือแบบ มีแต่เครื่องแค่ติดเต็มหมดตีไปปล่อยเยอะเกินอะผม เฮ้ยตัวนี้ไม่ลอย ดีตัวนี้ไม่ลอยทำอะไรเพื่อนอยู่ดีก็คือแบบ โดดมาเฉยตาเอ๋ ตาเอ๋ <laughs> คือผมว่าตานี้ไม่น่ามีใครไม่น่าตีสี่ถ้าเกิดตีสี่น่าจะแบบ เอาน่าจะออกไปแล้วโอ้ จะปล่อยตายกันหมด <laughs> คือมันเล่นไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยอยู่ดีก็แบบจะปล่อยตายเฉย อ่ะดีเครื่องที่ปั่นอยู่บนนี้ เป็นเครื่องของน้องเนียนะ มาไล่กันไหนๆคือเซอร์กำลังจะปล่อยตายหมดละ มาลุ้นก็เอ้ยมันโอ้มันโดดเฉยเอ้ยบิวเป็นบอทช่วยอยู่ เฮ้ยหน้าต่างนี้ผมคิดถึงหน้าต่างที่มากอะมันเป็นหน้าต่างที่ แบบหน้าต่างมีมาโดดไปก็คือไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาจริงๆคนนี้โอ้โหเฟสแรกด้วย มาไปหาคนกันเอ้ยอยู่คนนี้ บอทจัสแกไม่ได้นะเพราะบอทมันเห็นเปิดกรอบเราอยู่แล้วเราจะไปจัสแก คนที่ชื่อว่านิชากันดีกว่าคนนี้ ชื่อแบบน่ารักจัด เนี่ยรอยเท้ารอยเท้า อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือเดินเนียนเหรอเมื่อกี้เอาเพื่อนดูดิมาสำรวจโลกกันเฮ้ยมันอยู่บนจริงเว้ย โอเคมาดิลองมาดิ มาดีเสร็จแล้วใช่ปะ ไม่ได้ยินเสียงเราใช่ไหม คือแบบ นั่งฮิวมันๆเลย คนที่ตายแล้วป้านิชาเนี่ยจำไม่ได้จริง นิชาตายแล้วมาเราจะไปจับตะเกน้องเนียกันสักรอบนึงก่อน ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนด้วย เฮ้ยได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว ฟังเราดีจากคนที่ไซ นี่ปะเนี่ย เหมือนจะนั่งฮิวอยู่นะ แน่แน่แน่นั่งฮิว นั่งฮิวอยู่ตอนเนี้ย เฮ้ยไม่ได้นั่งฮิวนั่งย่อแล้วไม่เอาอะไรแล้วตอนเนี้ยดูดิ เฮ้ยบิวอยู่นี่บิวอยู่นี่ดูดิดูเขานั่ง โอเคผมจะลองออกกระดิ่งมาแบบ ให้เขาหล่อเล่นหน่อย <laughs> ไอ้เหี้ยไม่โลกด้วยไม่ขยับด้วยคนนี้ เอามาไล่เขาสุดเลยแล้วกัน เอาดีเพื่อนออกไปไหนเอ้ยออกกันได้เอาดีเพื่อน มันตีข้ามได้แล้วไอ้ตรงเนี้ย สเต็ปโดยยังจำได้ เฮ้ยลูกว่าเฉยบิวดึงเหรอหรือลูกเองโอ้โห รักกังจังเลยคนนี้ รักกังจังเลย อ้าวออกไปละอ๋อ คือแบบบอทมันรู้ดีบอทมันเปิดกรอบเอ้ยค่อยๆโดดด้วยโอ้โหจุดนี้ถ้าเกิดไม่มี balance นี่คืออย่าหาโดดนะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย บิวต้องมาช่วยโอ้โหบอทแบบใจดีรักเพื่อนมากอะโอเคจบตานี้กันดีกว่า ไอ้เดี๋ยว ลุกเองเหรอลุกเองเฉย โอ้โหโคเล่นอย่างเยอะมากเนี่ย จะเจอหลุมป่ะฮะน้องเบา น้องเบาจะเจอหลุมไหมพับเลยละกันไม้มันโหดมาก มูนบอกมาทางนี้โอ้โหไม้นี่ก็สวยนะ ดูไม้นี่ดิฮะ ขึ้นบนปะตามสเต็ปที่เขาร่ำเรียนกันมา เอาโดดเฉย โอ้โหคิดถึงวันวานมากอะในที่สุดมันก็กลับมาทีด่านเนี่ย โอเคหลังจากนี้ก็น่าจะเจอแบบพวกจ่าซันแกเล่นด่านนี้กันเยอะแบบมากโขแหละก็น่าจะหลอนก็ไม่น้อยเลยเงี้ยด่านดิโมกอกอนที่รักของเรากลับมาแล้วโอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมตอนนี้สนุกมากจริงๆจีๆครับผม
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだよ。焼けてなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと。